นี่ก็ปลาที่บ้านไม่ใช่ปลา คลิปที่แล้วเป็นปลานะนี่ก็ นกที่บ้านนะครับนี่นก ค็อกคาเทล ดูกรงต่อไปดีกว่า มีหลายกรงนะวันนี้ ที่กำลังกินกล้วยอยู่ก็เป็น นกแขกเต้านะครับ อันนี้มีอยู่ตัวเดียว กรงต่อไปนะ อันนี้ได้มาใหม่ นกหงส์หยกนะครับผมสีม่วงกับสีฟ้า ดูใกล้ๆกันดีกว่า กระจากระจาก ระจากระจาก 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 ก็ตกใจหน่อยนะ วันก่อนทำมันตกใจมันก็เลยกลัวนะฮะ อันนี้เพิ่ง น่าจะไม่ยังไม่ถึงปีนะครับอันนี้แต่ตัวนี้ปีกว่าละ ตัวนี้ก็ได้มาใหม่เหมือนกันนะครับผมขนขึ้นยังไม่เต็มเลย มาดูถ้าขนขึ้นเต็มเลยเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ยังอร่อยอยู่เลย